โอ้ย อ่อนๆ เลยตอนนี้ อวบๆ เลย
นั่นดิ
นี่ตัวนี้ยาว
นี่ตรงนี้มันออกกลาง
โอ้ย พี่น้อง
เบิ่ง เบิ่ง
พี่น้อง ให้มันยอดกับยอดใหญ่ ยอดมกนะ ยอดยาว โอ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆ คนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พ้อกันเสาร์วันที่ 12 จ้ะพี่น้อง กุมภาพันธ์ 69 เนาะจ้ะ มาหาตามล่าผักขอนแคนคือเก่าเนาะ
แม่น มื้อนี้ก็มาสวัสดีในป่าผักขอนแคนเลยเนาะ
แม่น แต่ว่าบ่ทันได้เห็นพ้อดอกจ้ะพี่น้อง มันสิออกบ่โซนแถวนี้เนาะ แต่ว่า แม่น หันบ่มีเฮาก็หาไปเรื่อยๆ จ้ะ หาป่าใหม่ไปเรื่อยๆ เนาะ
แม่น ไป
หม่องไหนมันยาว หม่องไหนมันอันนี้
ไปลุ้นกันเบิ่งเรื่อยๆ ให้ยายก่อนเลาะเบิ่ง แต่เห็นแล้วจังสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
แต่ว่ายอดซ้ำนี้มันสิกินได้เบิดจ้ะพี่น้อง มันสิอ่อนเบิดเลย เออ
ตัวนี้บ่แม่นไผ่ใหญ่ พันธุ์ใหญ่เด้นี่
พันธุ์น้อย
พันธุ์น้อย ไผ่ใบน้อย ยาว แต่ว่าดอกมันก็น้อย
มันบ่มกปานใด ต้นสูงมันบ่มกเนาะ
ตัวนี้ดิ คือบ่
โอ้ย ตัวนี้ก็ดอกบ่ อันนี้บ่ได้ พัน อันเอาตัวนั้น
คือบ่
เออ โอ้ย ยอดงามๆ เลย
อุ้ย ซ้ำนี่แล้วงามเนาะ
อันนี้เอาอยู่บ่
บ่ เอาไว้ซะ
เนาะ
ส่วนมากก็มีจ้ะ แต่ว่ามันหันบ่ยาว
บ่ยาว บ่เป็นตาเอาเลย
มันบ่เป็นตา มันบ่ยาวเด้ เป็นก่อน นี่บ่จ้ะพี่น้องแถวนี้ แต่ว่าบ่ยาว บ่ยาวเฮาก็บ่อยากเอานะ หาตัวใดมันสีอันนี้เนาะเนี่ยเนาะ สียาวๆ เนี่ย
เอาของยาว
โอ้ย มีเบิดเนาะ นี่กำลังสั่นๆ เนี่ยที่มันหลายจ้ะพี่น้องนี่
พุ่นมีเบิดพุ่น นั่นเห็นบ่น่ะ เป็นขาวๆ นั่น นั่น นั่นแม่นเบิดนั่น มันกำลังออก
มันทันยาวเนาะ
นี่รุ่นป่านี่รุ่นนี่หลายนี่แนม
เออ
รุ่น
เอาไปขุนบ่
มันเป็นอะไร
เออ มันหลายอีหลี มันบ่ทันได้ยาว
นี่ตัวนี้นี่ใช้เวลาโดนเติบเลยนี่
เออ สิ้นเดือนพุ่นตินี่ เนาะ
ประมาณเกือบสิ้นเดือนนะ แถวผมแม่นเบิด
เออ แม่นว่ามันบ่ยาว
ผ่าน บ่
บ่ บ่ ยังสั้นโพด
เออ บ่เอาตรงนั้นก็แม่นหมด
แม่นหมดตัวนี้ มันบ่ยาวเนาะ อุ้ย มุกๆ อ่อนๆ เลยจ้ะ
ตัวนี้มีบ่
พุ่น
ตัวนี้มีบ่
มีอยู่ หั้นบ่ยาวเด้ล่ะ
บ่ บ่ยาวบ่เอา
มันสั้นโพด
สุดยอดเลย สุดยอดเลยยาย สุดยอดเลยบาด
เอาเก็บเลยเจ้า เดี๋ยวก็ เออ อุ้ย แต่ยังงามเลยบาดนี้
เต็มงาม เต็มงาม
อุ้ย พอมองแล้วมันพี่น้อง เออ เก็บ
ส่ำนี้พอดี
อุ้ย
เอามา มา
นี่เบิดเนาะ
นี่เบิดปาน
ขี่รถกายบ่หั่น
อุ้ย ยอดเลยขาดเลยปาน
ขี่รถกายผักบ่หั่น ขึ้นเขามันบ่มี
นี่ อยู่หั่นละ อยู่หั่นละ อย่าเข้ามาใกล้
คุณมีบ่ตัวนี้พญาคอน
เออ บ่ได้
แต่ยอดงามๆ เลย
ผ่านแล้ว อุ้ย
นี่
โอ้ ของเดียว เอ๊ะ
เอามาเอาตัวนี้
เออ เออ อันนี้เต็มกำเลยมองเลย
นี่นะ
โอ้ เอาตรงนี้บัด
ต่ำๆ ก็มีตัวพญาคอนนะ ยาวบ่นะ
นี่บ่
มันนี่ยาว นี่ตัวยาวอยู่นะ
ตัวนี้เด้
บ่มี บ่มี
บ่มี
นี่ นี่ ต่ำๆ นี่
นี่บ่
แม่น
เบิ่ง เบิ่งตัวนี้ก่อน อุ้ย
อุ้ย งามแฮง
ผ่าน ผ่าน บาด อุ้ย ตัวนี้แฮงยาวบาด โอ้
ป๊าด ตัวยอดนี่บาดนี้
โอ้ย โอ้ย ส่ำนี่ตีนพอดีคักเนาะ นี่ล่ะ ที่ดูต่ำๆ นี่ โอ้ย บ่เอาเนาะ
โอ้ มันสั้นโพด
มันสั้นนั่นนี่อันหนึ่ง สั้นนี่ก็สั้น
นี่ข้างหลังพุ่นน่ะ นี่กำหนึ่งเลย
มองเดียวเนาะ
แม่น
มันจะ โอ้ ขอตัวอันออกกลางเนี่ยป่ะ
ตัวมันออกก่อน แต่รุ่นแรกเนาะ
รุ่นสอง นี่ มา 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 นี่ นี่ เบิ่งตัวนี้ก่อน
มันแตกกลางเลย มีแต่แตกกลางหมดตัวเดียวนี่
นี่บ่นี่
บ่
นี่ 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 มาแตกงา มาแตกงาแล้วบาด
เออ
แตกงาก็เอา
แตกงาไปทอดใส่ไข่ ไปแกงก็ได้เบิดละจ้ะ
อันบ่มีผู้มาหานี่ที่ไหน
เฮาก็บ่ได้มาเนาะล่าสุดเนาะ
แม่น
นี่มีบ่แต่ละคนก่อน
มีเบิด นี่ นี่ อุ้ย นี่ที่ไหน ได้หลายเติบเลยนี่ คือเป็น
ดอกอันบาด ดอกอันแตกงา กินได้เบิดจ้ะ รสชาติหวานเด้อพี่น้อง
นี่
เอฟซีได้ทันมา เขามาเบิ่งรุ่นเบิ่งหยังเนาะ บางท่านอาจสิบ่ฮู้ว่า กินได้บ่ คือบ่กินได้ นี่คือบ่ฟังมึงคือยังเห็น
เห็นอยู่ไหน มันบ่ยาวปานใด
ผักคอนแคน
ต้นเดียวกันเลยนี่ นี่
ยาวบ่
พอได้อยู่ซั่น
อ๋อ เออ ยาวอยู่ดอก
มีบ่
มีอยู่ พอได้อยู่นี่ เอาเก็บไว้เลยนะ
มีบ่
เออ
ต้นเดียวเด้นี่พี่น้อง
มันมีหลายง่า
มีหลายง่า
เดี๋ยวหัวเจ้านั่นน่ะ
เออ
เออ
มีบ่
นี่บ่ตัวนี้
นี่อยู่นี่พอเอาอยู่
พอเอาเก็บ
เป็นทั้งสีเด้อ ต้นเดียวมันคักแน่
โอ้โอ้
ตัวนี้มีอยู่
เอา
นี่ที่ละต้นเดียวเด้นี่
ต้นเดียวมีห้าง่า โอ้โอ้ย หมูว่าแต่หา
พูดเทิงๆ พูด หมูว่าแต่หา พูด
มันยาว
มันยาว โอ้ เกาะ
หาหนึ่งจ้ะ
ออกเป็นกลางเป็นงาเลย หมดก่อนที่เขาบอกมาขอ งามไป งามอยู่เลย
เอาตัวนี้
งามไป ไหน
งามอยู่
งามอยู่เลยเนี่ย พี่มาทางพี่ มาพี่ ตรงกลาง พี่เอาเลย พี่ทั้งพี่ ทั้งพุ่นบักใหญ่เลย กลางมัน เอาเลยตัวนี้ นี่ พ้อหม่องใด งวดก่อนคนมาบ่พ้อ อู้ พุ่นกลางเก่ามัน มันตาย เป็นปีกาย พุ่น เอา เอา อุ้ย มันออกตาย
อู้ พี่น้อง
เบิ่ง เบิ่ง
พี่น้อง ให้มันยอดกับยอดใหญ่ ยอดมุกนะ ยอดยาว
โอ้ย ต้นมันสมบูรณ์เนาะ
แม่นจ้ะ
พุ่น มันกลางแต่ปีกายพุ่น แซวอยู่ บางทีละเนี่ย
เอากระหูตาดอกมันบาดนี้ เด็ดเอาตัวเล็กมันอ่อนนะ
เกือบพอต้มหนึ่งหมดเลยเนาะ
แม่น
บ่พอตอนมันนั่นนะ โว้ย
ปลายมันยังอ่อนอยู่ นี่ยอดอวบๆ เลยจ้ะ ตัวยอดอวบๆ มันอ่อนเลย เดี๋ยวนะ ปล่อยเดี๋ยว เป็นยอดอวบๆ ผมบอกมันสั่นแฮง
เอาตัวนี้ ตัวนี้
โอ้ ตัวนี้ก็สั่นแฮงโพด
เอา
โอ้ย
มา
นี่มันสั่นโพด ตัวนี้ก็สั่น
แบบกรอบ
โอ้ย งามเลยเนาะ อวบๆ เลย
ต้นเดียว
นี่เบิดบ่นี่
โอเค
โอ้ย
สองแล้ว ต้นเดียวได้พี่น้อง สาม
รสชาติหวานเด้อจ้ะพี่น้อง
สี่
พี่น้องบางท่านเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะ มาชมใหม่กะ
พี่มา
บ่ฮู้ว่าเฮ็ดจั่งใดกินกะ เอาไปแกงไปนึ่งได้เบิดจ้ะ แกงใส่ปูใส่ปลาได้เบิดจ้ะ แกงคือหน่อไม้นี่ก็ได้ ไปผัดไปทอดได้เบิดจ้ะ
อ๋อ มาทางพี่
ต้องกินสุก แต่ว่าบางท่านว่ากินดิบก็ได้ แต่ว่ายายกรบ่เคยกินดิบจักเทื่อนะ กินแต่สุก
โอ้
โอ้ เป็นยอดงามๆ เลย
มีบ่ มีบ่
มี มี มีทั้งสองเลย ยอดมุกๆ เลย อู้
โอ้
อีกกำหนึ่ง
อีกกำหนึ่ง ต้นเดียวเด้นี่ เอ้า พู้น
นี่คือหมกแท้ แต่ว่าบ่ให้นั่นยาว
มันยาวคักปานใดเลย เป็นเบิดเลย
นี่แหละพี่น้อง นี่แต่หมกๆ เลย
มันเอาบ่ทันใหญ่เนาะ
นี่ตัวนี้ นี่แม่คน นี่เบิด
นี่มีบ่นี่
บ่
มันใหญ่บ่ว่าห้วย ไต่ต้นน้ำขอน
พุ้นเด้ ตัวนี้ยาวอยู่พุ้น
ที่ไหน
โอ้ ตัวสูงๆ พุ้น
เอา เก็บเอา นี่บ่
เออ ยังมันยาวอยู่นั่น
ยาวอยู่บ่
เออ ยาวบ่ อันนี้พอได้อยู่ หนอนมันหมุกหนอนหมุก
ขามันใหญ่ยังมาเอา
ขามันใหญ่จะมาเอาเนาะ โอ้ย ต้นงามๆ เลยอยู่นี่
พูดดิ พูดดิ พูด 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 อ้าว
ตัวนี้ยาว
นี่ตรงนี้มันออกกลาง
เอ้ย
มันบ่ได้มา นี่บ่
มีอยู่บ่ทันยาว มีหมดแถวนี้พี่น้อง นี่ได้ออกกลาง เอาเลยเนี่ย
หลายเลย
บ่ได้มา มีแต่ยอดมกๆ เนาะ หักก็บ่ยังดอก
หลายงาน
หักมันแห้งแตกงา
แห้งแตก
พุ้นตัวหนึ่ง ดอกมัน
โอ้ นี่แหละ
โอ้ มีเบิดอรวดด้วยดอกสีเขียวนี่ โอ้ย
เนาะ
เอาหม่องเดียวนี่ก็ได้ หลายล่ะ
นี่แหละนี่ ถ่ายพี่น้องนี่ ประจำ โอ้
นี่แหละมันเป็นกลางพี่น้อง ดอกก็กินได้คือกันจ้ะ มันหูดเอาดอกมัน
สิกำเลย
แนวนี้จะคูไว้เนี่ยได้เก็บพี่น้องนี่ เอานี่ แต่ว่าลางอันก็เอา ลางอันก็บ่เอา มันสิบ่เอาเนาะจ้ะ เป็นหลายอยู่ โอ้ย ตัวนี้แตกกลางที่เลยพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้น แบบหลายเลย บ่ได้มางวดก่อนนั่น นี่มันที่ละพุ้นน่ะ เป็นหย่อยอยู่ โอ้ย แถวนี้มีเบิดโหดพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่ทันยาวปานใดเด้นี่ ยายกรบ่เอา ส่ำนี่ก็บ่เอา โอ้ พี่น้องเอ้ย ดอกคอนแคนมันสิล่ะ พุ้น แตกกลาง เนี่ยนี่ก็กินได้เด้อจ้ะพี่น้องนี่ รูดเอาดอกมันไปแกงนี่ แซ่บหวานคือกันจ้ะ รสชาติหวานคือเก่าจ้ะ แต่ว่ายายกรบ่เอามันนี่ เพราะว่าดอกจูมมันมีอยู่ พอได้อยู่เนาะจ้ะ เอาไว้มันเป็นหมากเป็นดอก เป็นหมากต่อไป ดอกหลายแฮงแถวนี้
แหม่
ว่าสิบ่เอาก็เสียดาย
เสียดาย
เอาไปหวด เอาดอกมันเนาะ
แต่ซุมบ่เอานี่ อุ้ย หลายเลยพี่น้อง นี่ไงที่เลย โอ้ย ยอดมัน เอาง่าย เก็บ เก็บ เก็บเอาไป
โอ้ย ยอดอวบๆ เลย เจ้านี่เอิ้น
ก็
กำลังเป็นหน่อไม้เขาเอิ้น กำลังเป็นหน่อ
เอ้า
โอ้ย มันสั่น
ได้อยู่ดอกแค่นี้ เดี๋ยวผมจะเอาดอกมาก่อน
ดอกนี่
โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
นี่แต่ดอกมันหลายแฮง
บ่ได้มา สายนี่ติล่ะ
นั่นบางหันของหลายคือกัน
เคยมาอยู่
มันมาเก็บ มาเก็บบางหันหลาย อันนี้ก่อนเราอันสอนดอกมัน
สอน
แต่ว่าอัน
โอ้ย นี่ต้องสีแห้งหลายแฮง
รสชาติหวานคือเก่าจ้ะ เจ๊ตะวันบ่ได้เป็นหน่อเป็นอันนี้เนาะ
รสชาติบ่เปลี่ยนดอกรสชาติ
รสชาติก็หวานคือกันกับอันนี้มัน นี่ดิ อันนี้มันเนาะ
เอาหมด
โอ้ย พุ่น ต้นพุ่นพวงใหญ่ๆ พุ่น เอาพวงใหญ่ๆ ก็พอ
ได้ล่ะ
อันนี้สองอัน อันนี้นอนมันยังยาวนะนี่
โอ้ย เอาถือไว้บ่ เงาเดียวเด้นี่
โอ้ย เอาบ่ได้มาเลาะแถวนี้เนาะ งวดก่อนเนาะ งวดมันออกหันนี่
แม่นหมด ผู้เป็นหมด พี่
ดอกจุ่ม
พอละ บ่เอาดอก
<laughs> ที่เราพญาคอนนอนหลายบ่เอาว่าซั่น
หลาย
นี่นี่พญาคอนมาเอาอันนี้นี่ต้นเป็นจูมนี่
เอ๊ะ
นั่นน่ะ นั่น หลายหลาย
เห็นบ่ เออ จังซี่ จังซี่มันสิผ่าน โอ้ย น้ำปากคนเนี่ยที่แม่นเบิดเอาโลด ถ้าเขามาเอา หาเอาแต่ยอดมัน จังซี่มันเนาะบาน
ตัวบานพอแล้วล่ะ
ตัวนี้มันยังงาม พี่ดอกนึง
หาตาจุ่มๆ มัน
หาแต่ดอกจุ่มๆ มัน โอ้ย
ดอกบานหลายโพด โอ้ย มันเหี่ยวแท้
เอาแล้ว เอาสักทีดู มันก็โดน
คนตัวนึง
นะ สอง ก็ได้เก็บอยู่ อยู่นี่ นี่ นะ มันเป็นยาวปานใด โอ้ พอได้อยู่เนาะ พอได้อยู่ เออ ต่ำๆ สิไคอยู่ บ่ได้กองหยา พอได้อยู่ นี่ มา มาสิ มาเลย นี่ พอไกล มาดิ มาเลย สั่นไข่อยู่หน่อยอย่างไร
อันนี้คือยังงาม
นี่ นี่ กองให้เบิ่ง
มี เอาไว้มันยาวคือกัน
นี่ดิ
มีคือกัน
มันยาวบ่ เป็นเบิดเลย
มันบ่จริงดูมันยาว นี่ มันอ่อนสวยเลย เนี่ย เนี่ย เนี่ย
นี่บ่
เออ ต้นหัว คุณถูกมี
มีหมดบ่
เออ อันนี้ข้างใต้ก็มีนะ ยาวตัว เออ มีหลายจ้ะ เอาเลือกเอาเนาะ
แม่น
มีเบิดเด็กยาวๆ ตัวพ่อใหญ่ก่อน
มีเบิดที่ทั้งที่ก็มี
มีเบิดจ้ะพี่น้อง ไม้ เฮาเลือกเอาซื่อๆ นี่พ่อใหญ่ขอนกองมานี่ นี่ นี่ งา
นี่ไง มันเป็นยังไง
เดี๋ยวนี่ นี่ นี่ คือยังมันยาวอยู่นั่น
นี่บ่
นี่งามันออกจากนี่ นี่
นี่แหละ ไปละ
นี่มันยาวอยู่เลย นี่ข้างหน้าเจ้าคือบ่เอานั่นนี่ เออ นี่เอาปล่อยยังนั่นนี่
นี่ล่ะ นี่บ่
เทิงๆ ของมันน่ะ
โอ้ย นี่เด้ เป็นไงนะ
หอดอวบคัก พุ่นน่ะ
โอ้ย
โอ้ย อวบเลย มันจะลงลามต้นมันติล่ะ มันดี มันก็ไหลกันนั่น นั่น เอา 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 โอ้ย อ่อนๆ เลยตอนนี้ อวบๆ เลย
ตัวนี้มันก็ดีนะ ตัวนี้ต่ำๆ
ใส่
ใส่บ่ล่ะ
เออ เอาโลดเนาะ ใส่บ่ล่ะบ่
นี่ดิ
โอ้ย หยอดอวบๆ เลยจ้ะ
โอ้ย กรอบคัก
ยัง
นี่บ่
บ่มี นี่ นี่จะมีนะ เออ นี่ เออ ยาวหมดเลย นี่มี นี่
โอเค นี่เบิดกูงามบาด เก็บเลยว่ะ ย่างตัว
นี่ นี่
นี่เบิดกูงามกูจริง
ก็เป็นมันสั่น ยาวตัวใด นี่มีสองงา สองศอก
เลาะไปเลาะมา พอได้เก็บอยู่เนาะ
แม่น มาสรุปยอดได้ยอดหมาน เต็มกะต่าคือเก่าเนาะ
แม่น
พูนกะต่าคือเก่าจ้ะพี่น้อง หลายคือเก่าจ้ะมื้อนี้
มีแต่งามๆ เนาะ
แม่น
โอ้ แต่สวยงามเลย
สิได้เก็บไปเรื่อยๆ อยู่ดอกพี่น้อง
มันออกหลายอยู่เนาะ
มันออกหลายแฮง
แต่มันหากบ่ทันยาว
แม่นจ้ะ ก็พอได้เก็บอยู่เนาะ
แม่น
หาเลือกเอาจ้ะ เอา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้ะพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง สิไปป่าใดเก็บ สิโชคสิหมาน สิได้ยอดงามๆ บ่เนาะมื้ออื่นเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็ฟ้าวแน่จ้ะพี่น้อง อัน สิไปส่งไม้กวาดให้เอฟซีอยู่นะ ส่งผักคอนแคนเนาะ
แม่น
ผู้ใดอยากได้ก็ทักแชทมาจองไว้จ้ะพี่น้องเนาะ
แม่น
เอา คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ